ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดไลค์
รูปไลค์
กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ดูนี่จะมีอะไรกระดิ่งไหนกระดิ่งไหน ให้กับรายการด้วยนะคะ
อะไรอย่างเงี้ย
คุณพี่หนุ่มทำงานเยอะขนาดนี้ทำไมถึงดูหล่อแล้วก็ดูดีมากๆเลยอะคะ
ก็ดูแลตัวเองฮะดูแลตัวเอง
ถือว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีมากตั้งแต่แบบว่าศีรษะจรดเท้าเลยหล่อมาก
คือ ไม่แต่ว่าเห็นพี่อย่างนี้ไม่ใช่ว่าพี่
พี่เครียดนะทำงานเจอคนเจอแบบอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะต้องเป็นอยู่ในกระแสตลอดเวลา
ไม่เคยป่วยนะ เครียด เครียดเครียดเครียดแล้วคือที่สำคัญที่สุดคือเมื่อก่อนพี่เคยเป็นกรดไหลย้อนไง
อาใช่
โอ้ทรมานนะ
พี่เป็นกรดไหลย้อน
เป็นหนักเลยนะพี่หนุ่มอะ
หนักหนิงก็รู้ใช่ไหม
ใช่กินยาเข้าโรงพยาบาลเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะ
คือพี่บอกตรง การเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย มันเหมือนเป็นโรคเวรโรคกรรม
เออ
ค่ะ
เหมือนเป็นโรคคำสาปอะไรสักอย่างหนึ่งมันทำให้เราแบบจิตตกกังวลใจ เฮ้ยกูจะตายไหมกูเป็นมะเร็งหรือเปล่าวันดีคืนดีเอ๊ะทำไมคอมันเหมือนมีอะไรมาจุกอยู่ที่คอ
เออ เออ
วันดีคืนดีเอ๊ะทำไมมันแสบที่หน้าอกเอ๊ะเป็นโรคหัวใจเปล่าวะเอ๊ะกูเป็นมะเร็งที่คอหรือเปล่าวะหรืออะไรต่างๆนานา
ค่ะ โอ้โฮ
เออ
สุดท้ายไปหาหมอหมอบอกว่าคุณเป็นกรดไหลย้อนเราคิดอ๋อกรดไหลย้อนคงไม่มีอะไร
เออ
ค่ะ
ก็ใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยไม่ได้สนใจสุดท้ายมันเริ่มหนักขึ้นเพราะทิ้งเอาไว้ไง
ค่ะ
ทิ้งไว้ไม่สนใจเสร็จปุ๊บไปศึกษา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 กลายเป็นว่ากรดไหลย้อนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เราเป็นมะเร็งที่กล่องเสียงหรือว่าที่คอได้
โอ้โฮ
ใช่เห็นบอกว่าจะกัดลูกกระเดือกเราและอาชีพใช้เสียงอย่างเรานี่อันตรายมาก
ใช่ฮะเพราะว่าแต่อันนี้คือหมายว่าเป็นการ
อุ๊ย อุ๊ยเลยนะ <chuckles> เออ
สะสมนะ เป็นการสะสมไปเรื่อยๆนะฮะแล้วคุณมีโอกาสที่คุณจะเป็นมะเร็งได้
เออ แต่คนเป็นกรดไหลย้อนทุกวันนี้เยอะมากเลยนะ
ค่ะ แล้วหายยากนะเป็นแล้วหายยาก
อ้อ
พี่เป็นถึงขั้นที่ว่าเวลานอนอ่ะเวลานอนเขาธรรมดานอนธรรมดาอย่างเงี้ยนอนกับราบๆอย่างเงี้ยแต่พี่นอนอ่ะพี่นอนเอาหัวขึ้นอย่างนี้แล้วขาทิ่มลงอย่างนี้เลยนะ
อา ทำไมอะพี่
เพราะเมื่อไหร่ที่นอนกรดมันจะไหลขึ้นมาแล้วมันกัดคอที่สำคัญมันไม่ได้กัดคออย่างเดียวนะ
ว้าย
มันกัดเหงือกพี่ด้วย
เฮ้ย
ว้าย
งงเหงือกพี่เนี่ยพองเจ็บบวม
อืม
พี่ก็เอ๊ะพี่เป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ไปหาหมอพี่เป็นโรคเกี่ยวกับฟันหรือไม่ใช่กรดมันขึ้นมากัด
โอ้โฮ
แล้วทรมานมากคือพี่เนี่ยนั่งจากคนไม่เคยสวดมนต์กูต้องนั่งสวดมนต์ทุกวันน่ะ
อืม อาเพื่อ
แบบขอให้แบบหายจากโรคภัยไข้เจ็บที่ทีเธอนี่มันทรมานจนสุดท้ายเนี่ยก็หาวิ
โอ้โฮ
ค่ะ
ธีโดยการที่ ศึกษาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างคือพี่เองเนี่ยหยุดสูบบุหรี่นะครับแล้วก็ไปกินข้าวต้ม
เออ
กินอาหารเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นมื้อ
ค่ะ
ธรรมดาเมื่อก่อนนี่จะกินก่อนนอนคือกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนมัน
เออ
อืม
ทำอย่างนั้นไม่ได้เลยคือระบบภายในกระเพาะอาหารแล้วมันพังทันทีนะฮะ สุดท้ายเนี่ยก็พยายามดูแลตัวเองโดยการเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองแต่บอกเลยกรดไหลย้อนมันไม่ได้หายไปเลยทีเดียว
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยพี่มาเจอ เนี่ย HASHI คือขออนุญาตนะหลายคนจะบอกไอ้หนุ่มมาขายของหรือเปล่าใช่พี่มาขายของ
ค่ะ
พี่บอกเลยพี่มาขายของเพราะว่าถามว่าขายของเพราะอะไรเพราะพี่อยากแนะนำสิ่งดีๆที่พี่ใช้จริงๆอ่ะ
ค่ะ
ให้ได้ลองกินกันเนี่ยนะฮะก็คือจะเป็น HASHI จะมี3ตัวนี้นะฮะจะมี
ฮาชิคือ
HASHI เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ดูแลเรื่องราวของเจ้ากรดไหลย้อนนะครับ
พี่หนุ่มกลับข้างขอดูหน้ากล่องหน่อยสิคะ
โอเคโทษทีนี่นะฮะ
ตั้งใจฟังเลยค่ะ
เออ
เพราะว่ามีอาการอยู่เหมือนกันค่ะคุณพี่หนุ่ม
อาใช่
นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
คือตัวพี่เองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้คือพี่เองอ่ะก่อนที่พี่จะเลือกเป็นพรีเซนเตอร์อะไรสักตัวหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
พี่ต้องทดลองก่อน
อา
คือตอน HASHI มาติดต่อพี่เนี่ยพี่บอกเลยพี่ไม่เอา พี่ไม่เป็นเพราะพี่ไม่เชื่อ
เออ ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งพอเราไปทำเรื่องของการเป็นสื่อเนี่ย
ค่ะ
มันมีเรื่องของการชี้นำ
ค่ะ
ค่ะ
พี่ก็กังวลใจว่าอ้าวถ้าเกิดว่ามีบางคนที่เขากินไปแล้วเขาไม่หายหรอวะ
อาพี่หนุ่มซวยนะ
กูจะทำยังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่ก็ต้องเอามากินดูก่อนคือทีนี้พี่ต้องบอกก่อนนะอันนี้เป็นตัวผมเองคือมันไม่สามารถรักษาโรคได้นะ
ค่ะ เออ
เดี๋ยวคนคิดว่ากิน HASHI มันรักษาได้ ไม่มีอะไรที่มันแบบรักษาชีวิตคุณได้เรื่องของกรดไหลย้อนหรอก
คือมันเป็นตัว
ค่ะ
ยกเว้น
ช่วย
มันเป็นแค่ตัวเสริม
เออ
มันไม่ได้ช่วยด้วยมันแค่เสริม
ตัวเสริม
เสริมหรือแบบไปแบบคอยดูแลนะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณแบบยังปฏิบัติตัวเหมือนเดิมคือกินแล้วนอน
ค่ะ เออ
นะกินของที่มันเขาห้ามกินอย่างเช่นพวก ช็อกโกแลตกาแฟตอนที่คุณเป็นหรือกินอาหารแบบหนักๆของมันของเผ็ดหนักอะไรอย่างเงี้ย
กินแล้วนอนเลยอย่างงี้อืม ค่ะ
คุณก็เป็นอยู่ดี
ค่ะ
คุณต้องมีวินัยด้วยส่วนพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวเสริมแต่สำหรับผมเอง
ค่ะแล้วทำไมถึงมี 3กล่องเลยอะคะ
สำหรับผมเองผมชื่นชอบนะฮะคือ3ตัวนี้นะฮะมันจะแตกต่างกันไปนะครับคือเรื่องของกรดไหลย้อนเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของลมด้วย
ทำไมถึงมี 3กล่อง เออ
นะฮะทีนี้ถ้าเคยได้ยินว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนส่วนใหญ่ก็จะทำอะไรเขาก็ต้องกินยาลดกรดต่างๆนานาอันนั้นคุณกินไปเลย
เออลดก่อน เออ
คุณกินตามปกติคุณไปเลยนะฮะแต่อีกอันหนึ่งถ้าเกิดเป็นวิธีโบราณก็จะทำยังไงจำได้ไหมเขาจะเอากล้วยเนี่ยพวกกล้วยดิบเนี่ยมาตากแห้ง
ค่ะ อา เออ
แล้วก็กิน
ค่ะ
อืม
ถูกไหมฮะแล้วก็จะมีแบบพวกกระเจี๊ยบมีทุกต่างๆนานา
กระเทียมเออ
ที่เขาจะกินแต่ทั้งหมดเนี่ยมันมาอยู่ในกล่องนี้
อ๋อ
อ๋อ
คือเขาทำออกมาเลยเป็น URD อันนี้คือคุณกินตอนเช้าผสมกับน้ำแล้วชงชงชงแล้วคุณกิน
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ คือตัวนี้นะฮะมันจะเข้าไปช่วยเคลือบในกระเพาะของคุณ
ค่ะ
นี่นะฮะแต่ยืนยันนะฮะอีกครั้งนะว่าไม่ได้เป็นการรักษานะครับไม่ได้เป็นการรักษานะฮะ คือมันเข้าไปช่วยบรรเทา
ค่ะ
ไม่ได้รักษานะครับเนี่ยนะฮะ คือตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นตัวที่ผมกินทุกเช้า URD นะครับจะลดอาการแสบร้อนต่างๆในกระเพาะอาหารและทางเดินอาหารนะครับรวมไปถึงลำคอที่อักเสบเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
คือนี่นะครับตัวแรกนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้น3เวลาเลยนะกินตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือ
ค่ะ
GRD มันจะเป็นเม็ดอย่างนี้ อันเนี้ยคือกินแล้วมันจะขับลมเนี่ยนะฮะ
อา
อ๋อ
จุกท้องอืดท้องเลย
เวลาเสียดนี่มันปางตายเลยนะคะคุณพี่หนุ่มโอ้โฮ
คือส่วนใหญ่แล้วกรดไหลย้อนเนี่ยมันเกิดมาจากกระเพาะอ่อนแอแล้วบางที
ค่ะ
เออ
เนี่ยลมหรือแก๊สในท้องเนี่ยมันจะเยอะ
เออ
แล้วมันออกไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะปั่นป่วนแล้วมันก็จะดัน
ค่ะ
เราก็กินตัวเนี้ย3เวลาหรือ4 เวลาแล้วแต่คุณเลยถ้าเกิดว่าหนักๆคุณกิน2เม็ดก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะตด
อา
อ๋อตดด้วย
ด้วยผายลมเลอต่างๆนานาเนี่ยอันเนี้ยนะฮะ
เออ
อันนี้คืออันนี้ผมชอบผมบอกเลยอันนี้ผมชอบ แล้วก็
GRD
ก่อนนอนคุณจำเป็นนะอันนี้ผมก็จำเป็นที่ต้องกินก็คือนี่นะฮะ PRD
PRD
เนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับผมกิน2ซองนะแต่ปกติให้กินซองเดียวผมกิน 2ซองก็ชงน้ำนะฮะแล้วกินก่อนนอนนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะมันจะเป็นเหมือนคุณธรรมดาคุณกินนี่ไหมพวกเขาเรียกนมเปรี้ยวอะ
ค่ะ พรีไบโอติกนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว
นมกินค่ะ
กินใช่ไหมนมเปรี้ยว
ค่ะ
จะกิน
กินใช่ไหม
ค่ะ
นมเปรี้ยวเนี่ยมันก็จะมีพวกจุลินทรีย์ตัวดี
ค่ะ
นะครับอันนี้นะฮะคือจะมีจุลินทรีย์ตัวดีอยู่ในนี้นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยจุลินทรีย์ในนี้เนี่ยนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกจะเป็น 12,400 ล้านตัวสักอย่างเนี่ย
ว้าวดีจัง
โอ้
เพราะว่าบางทีกินนมเปรี้ยวไปแพ้แลคโตสก็ไม่ไหว
คือ ใช่
ค่ะ
เออ
นะครับอันนี้คือสำคัญมากนะครับคือคุณกินเข้าไปแต่มันไม่ได้ว่าคุณกินปั้งแล้วคุณอึเลยนะ
อา
ไม่ใช่นะคุณต้องกินไปทุกวัน ทุกวันทุกวัน ไอ้สายไอ้จุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยไอ้พวกโปรไบโอติกทั้งหลายมันจะไปอยู่ในลำไส้ของเรานะครับแล้วมันก็จะไปสร้างแบบเขาเรียกว่าเป็นรังของมัน
ค่ะ อา
นะฮะแล้วที่สำคัญที่สุดคือ ในนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีเป็นอาหาร
ค่ะ
ของจุลินทรีย์ด้วยก็จะอยู่ในนี้ด้วย
ค่ะ
มันก็จะเริ่มเจริญเติบโตแล้วก็แบบก็ไปช่วยทำให้แบบ เราถ่ายได้คล่องขึ้นเวลาถ่ายเนี่ยนะฮะคุณสังเกตได้เลยว่า มันจะออกมาเป็นลำสวยงามเลย
โอ้โฮคุณกรรชัย
อืม
นี่เรื่องจริง
คุณสังเกตลำเลยเหรอ
คือถ้าเกิดเคยได้ยินคำว่าขี้เป็นลำ
เออ
ค่ะ
อันเนี้ยของจริง
เออ
คือจะเป็นลำยาวแบบ มันไม่ใช่แบบกระปิดกระปลอยแบบหรือ
ต่อเนื่องมาเลย
อา
ต่อเนื่องยาวแล้วสีสวยงาม
สวยๆ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมว่ามันง่ายนิดเดียวนะฮะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ เออ
พี่หนุ่ม
คือวันนี้เนี่ยผมมาทั้งทีมคุณผู้ชมครับผมก็อยากจะแนะนำนะฮะ3สูตรนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
GRD URD PRD นะครับปกตินะฮะราคา 4,470 บาทนะครับวันนี้นะครับลดเหลือ
ค่ะ
1,990 บาทนะครับแล้ววันนี้ผมแถมฟรีนะฮะมีวิตามินสูตรเน้นบำรุงเลือดอีก1ซองนะฮะพิเศษสุดเลยนะฮะสั่งซื้อตอนนี้นะครับนี่นะฮะผมแถมให้อันนี้นะครับ
เออ เออ
สามารถสั่งซื้อสินค้าเนี่ยผ่านตัวแทนทั่วประเทศได้เลยนะครับหรือหมายเลขโทรศัพท์นะฮะจดด่วนตอนนี้นะครับ02 113 1414 02 113 1414นะครับหรือว่า add ไลน์เลยฮะที่ @HashiLab เนี่ยฮะขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ หรือสแกน QR code ข้างหน้าก็ได้นะครับ
หรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูในเพจได้เพราะมันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโรคของกรดไหลย้อนเนี่ย
เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
บอกในเพจเยอะแยะมากมายพอถ้าสมมติใครฟังพี่หนุ่มไม่ทันดูรายการย้อนหลังหรือไปดูในเพจของเขาก็ได้นะคะ
ครับผมโรคกรดไหลย้อนนะฮะโรคเลยนะไม่ใช่รอเรือนะลอลิงนะฮะสระโอลอลิงกอไก่โรคกรดไหลย้อน
ค่ะ ชื่อเพจนะคะโรค
ค่ะ
ชื่อเพจนะฮะชื่อเพจนะครับผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะฮะทั้ง3สูตรนี้นะครับนี่นะปกติราคา
กรดไหลย้อน
4,470 บาทวันนี้นะครับผมลดเหลือ 1,990 บาทนะครับแถมฟรีนะฮะวิตามินสูตรเน้นบำรุงเลือดให้อีก1ซอง
ค่ะ เข้าเลย
พิเศษสุดนะฮะเฉพาะสั่งซื้อตอนนี้เท่านั้นเลยนะครับนี่ผมแถมให้อย่างนี้เป็นเซตอย่างนี้
เข้าเลย
1,990 บาทสั่งซื้อได้นะครับผ่านตัวแทนทั่วประเทศนะครับหรือหมายเลขโทรศัพท์นะครับ02 113 1414 02 113 1414นะครับหรือว่าเป็น LINE แอดนะฮะ @HashiLab นี่นะ HASHILAB นี่นะฮะ ด่วนตอนนี้นะครับหรือเข้าไปที่เพจโรคกรดไหลย้อนนะครับก็ผมลองแล้วนะฮะผมก็มั่นใจในมุมของผมก็ลองดูนะครับก็ดีกว่าไม่ได้ลองอะไรคนที่เป็นกรดไหลย้อนมันเหมือนแบบ มันก็เป็นโรคเวรโรคกรรมเหมือนกันนะฮะอันไหนที่เราทำให้มันดีขึ้นได้ก็ลองดูแล้วกันนะครับก็ลองดูนะฮะแต่บอกนะครับว่ามันรักษาไม่ได้นะครับ HASHI นะฮะลองดูนะครับ
ก็พี่หนุ่มแนะนำสิ่งดีๆมาแล้วนะคะลองรีบๆไปจัดดูนะคะไปดูในเพจโรคกรดไหลย้อนกันวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆที่ให้เกียรติรายการเรานะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
ค่ะ
คุณนะครับ
คุณขาแขกรับเชิญคนต่อไปค่ะ
สำหรับ แขกรับค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้ว
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ